<laughs> โอเค อ่าจัดไป
เอาเอาผ้าให้หนูหน่อย ตักให้
โอเค
ได้บ่
นั่นละ หมด พวกเธอได้ถ้วยปะใส่ถ้วยปะโอเค
จ้ะ
alright
Give me the tray. โอ้
เนาะจัด จัด
It's like picnic.
Picnic outside. Gonna run eat fry gonna come soon โอ้สมบูรณ์คนที่เหลี่ยมตาเนี่ยฮะเหลี่ยมตาวะ
ให้ให้เอื้อยออกกล้องผู้เดียว
อืม
อ่ะ โอ้ย
เฮ้ยอย่าผากเชื่อมา อย่าเข็นเด้ อย่าเข็นลานวิวคือเขา คันบดังค่อยกับบ่เศร้า ที่เฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่
อยากอยู่เด้
อาดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแซ่ ที่ใจดีแท้ๆให้เพิ่นกดแซ่กดไลค์หวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วท่านผู้ชม Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang
Which one you like?
ช่วง ช่วงปิกนิก outside นะคะท่านผู้ชมนะ อ่า after party เราก็จะ กินข้าวปุ้น leftover <laughs> leftover ก็หมายถึงกับข้าวที่เราเหลือกินเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมนะ
Good.
เดี๋ยวจะใจไปน้องมักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชมมักกินหยังเฮ็ดกินอย่าตีกัน ตีกันความดันมันจะขึ้นนะไปจมมาบัดนี้ มันก็เสยสวยกับน้องสาวน้องเขยเฮานี่ล่ะ บ่ฮู้เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องหรอกกันบ่คันบ่มีรูปในหันเฮาก็สิบ่ปัด อยู่แค่หัน
Mm-hmm.
<laughs> บ่ได้อยากเล่นอยู่นี่ <laughs> คันบ่มีเขางานนี่ก็บ่แล้วเด้อพี่น้องก็ขอบคุณ น้องนก
ขอบคุณค่ะ
Thank you Richard for come to help me all day. Thank you so much. If you don't here
You're welcome.
I don't know what gonna do. Nothing done.
Not a lot of fish balls.
เขาก็มา
Not.
set up เต็นท์ให้เราทุกอย่างเก็บเข้าที่เข้าทางพี่น้อง เป็นน้องหักของเฮาเฮาก็ หักหักคือหยังนี่ล่ะหัก
I said that's enough.
อย่ามาต่อยน้องคอยน้องคอย <laughs> เยอะ สามีเขาเยอะ เมียเพิ่นว่าเยอะก็เจ้าอะไร <laughs> ก็สันมันสิไปมนต์น้ำมาพอกันบ่ท่านผู้ชมกันคนบ่คือกันเนาะเจ้าว่าบ่
อันนี้บ่เอาอีกบ่
ดูถูก
บ่
<laughs> อย่าดูถูกกันปานว่ามันป้านมันก็เป็นพจมานแต่มันนี่แหม <laughs> นี่คือสถาน
ผมยังไม่มีกระเป๋านะ
อ๋อกับมีกระเป๋าบอก
กระเป๋าขึ้นแล้ว
กระเป๋าที่เขาดูถูกนั่นเหรอ
ใช่
ขอบคุณท่านผู้ชมมาหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านโอ้ย thank you หลายๆเด้อพี่ซาพี่ซาร่ากับพี่จอนนำ เพิ่นบินตรงมาจากฟลอริดาท่านผู้ชมม่วนหลาย มารอบเช้ารอบค่ำพร้อมนะ กินกับข้าวก็ส่งแซ่บส่งให้จะมากินหยังฝรั่งมื้อวานบ่ได้มาซองเบิ่งว่าไผกินหยังแหน่ แต่ลาบเผ็ดเผ็ดแล้วพี่จอนกินได้นะเมื่อวาน <laughs> แกกินดิบด้วยนะใช่ไหม
เหรอ
บาดโถ่กินเหลือแต่ท่านผู้ชม
อย่าเหลือ
มาพี่น้องมาวิวเฮากับวิวร้อยล้านเฮา
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าดูถูก
คักว่าเจ้าว่ะ บ้านเฮาผู้ชม บ้านเฮา ความสุข No vegetable for you bean sprout อืมเอาใช่ Don't say no
ภาคบังคับ
<laughs> ปากบังคับ <laughs> ผักอีตูพี่น้องไหมโอ้ยอยากปากเลย กินฮอดทุกคนท่านผู้ชมกินฮอดเมียสมัยกินฮอดน้องแน่น <laughs> บาย พี่แก้วคิดคิดถึงอ่าเปลี่ยนชุดเยอะๆน้องแน่นคิดถึงเอาพี่ล่องมาสั่นละล่องไงคุณว่าจัง <laughs> เอ้ยคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดพี่หน่อยคิดฮอดแกนมา นิด พี่หน่อย <laughs> คิดฮอดพี่หน่อยพี่หน่อยตื่นเช้ามาหนูหัวเราะพี่หน่อยเลยนะครับ นางขอบคุณมากๆนะที่พี่มาเกิดบ้านนางเลย อะไรวะเป็นจริงๆนางขอบคุณมากๆนะที่ให้พี่มาเกิดบ้านนาง <laughs> มาทำคลอดเลย <laughs> พี่หนุ่ยเมื่อคืนหนูทำคลอดให้ใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ <laughs> พี่นิดเป็นคนทางค่ะ <laughs> พี่นิดเป็น เป็นคนหนูเป็นคนทำคลอดแต่พี่นิดเป็นคนทางขาให้นะเมื่อคืนนะ <laughs> เออเอาเลย
แล้วใครเอาเด็กออก
<laughs> พี่หนุ่ยก็ได้ร้องอู้แวะอู้แวะเลยเมื่อคืนนะ <laughs> เอ้ยไม่แดกแล้วก็เอาไป <laughs> สิกินหรือสิเว้าเหมือนมัน <laughs> อ๋อก็มาแท็กป่าเนี่ย โอ้ไหนแท็กป่าไว้หอดกับปุ่นเนาะเสียเนาะไปหาดอกมาเอาถอคนยังยุ่งยากอยู่ อืม เอา เป็นไงล่ะนัวกว่าเก่าบ่เอ้าตั้งตั้งมันสิกินได้เฮาใส่บักพริกอีก โอ้ย จังสี่แน่ มันขึ้นมันเป็นเบบีพดเนาะนั่นบ่
น้องแป้งได้เติมพริกนะ
อืม คุยกับงานโทรมาว่ามันขึ้นซ่อนเจสันไปเจสันอืมพอนะว่า เพิ่นฟังกันอยากกินข้าว เขาบอกโอ้ยเขาสิได้คุยกับเจสันไหมอ่ะ เขาสิคุยกับเจสันเขา I need to talk with him <laughs> เขาก็เป็นฝรั่งอ่ะเขาก็เกรงใจเนาะสิได้บอกแล้วบ่ต้องเลยมานอกประตูก็ได้มีแนวยงแนวกินน่ะ นี่เนาะ
บอกแล้วมากินแล้วก็แลน
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ แล้ว กับข้าวบ่หน่อยไหมมาสั่งโอ้ย มาแรงสิไหม <laughs> ไอ้ตีตีว่าอยากกลับไอ้ตีเอารถมานั่น
อืม
บ่เมียเด้ เขาได้คู่ขาแล้ว
เป็นไงเดี๋ยวถามหากันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมากันนะเขาไม่เจรันจันอ่ะเขาไม่เรียนจันเขานัดมาเลยเนาะวันเสาร์เนาะนี่เชิญมาอยู่ไหมเนาะ
ได้ที
อืม ตู้คาราโอเกะเราก็ไม่ต้องเอาลงแล้วห้องเราเนี่ยแหละห้องห้องประจำเราช่วงช่วงหน้าหนาวจำได้มาสองคนเรา <laughs> พี่หนุ่ย
เห็นพี่เห็นพี่นิดกินเมื่อวาน กับ
ยายเออ
โอ้
ไม่เอามาละให้แกดีใจมากเลย
ย
อืม ไม่แวะไปส่ง หลังเลิกงานอ่ะ ก็น่าจะมาแวะเอา เราสอบตกนะวันเราไม่ออกมาเลย ไม่ตัดเลย อืมพาไปตัว มันก็ปุ่น มันกินตีนป่ะ
อืม
มัน try very good
คอลลาเจน
ten dollar give you ten dollar กิน
No
กินที่นี่กินอยู่อ่ะ
no คิดอยู่คิดอยู่ How about twenty?
อะไรเพิ่มยังไม่เอาเดียว
One bite for twenty? No.
เหมือนกันกันตัว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เหมือนแกเงินดอก
ครับครับ
ขอบคุณครับ
อืมได้อยู่
ไม่เป็นไรครับอืม ที่หอดเจสัน เจสันบอกข่อยรอบ่ไหวแล้วข่อยอยากอันฮอดปีใหม่ไม่ไหว ข่อยอยากเว้าอันอัน เอ่อ สวัสดีปีใหม่ <laughs> เจสันบอกข่อยทนรอบ่ไหวแล้วข่อยอยากฮอดปีใหม่ไม่ไหวข่อยอยากสวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> มันเว้าได้นะ เอ้ยหามึงไง แซ่บนะพี่ผม มาหรอ
แซ่บกว่าเก่า
แซ่บกว่าเก่าเนาะเอาปลาแดกใส่อีก
หิว
พอเอาเลือดใส่มันจาง
อืม
อืม
บอก On cucumbers more.
แซ่บก็มึงวาดอยู่ <laughs>
หนูเอาฝามาด้วยมั้ยนู่น
เอาอย่าง
ทำไมไปนู่นอ่ะ
อืม แล้วว่า ตีนไก่เอาเข้าปากจุ๊บๆเลยไหมเพื่ออะไร
One bitter melon.
I got some.
มันพองกันมั้ง อืม บอกก็ได้ได้
Nope.
งบ
เคยฝรั่งบางเคยเขาก็กินเนาะ กินได้หมดเราดูทาง YouTube อ่ะ
จุบจบจบเลย
อือฮึ Look at that. Look at that. ไม่อยากรู้เลยบอก
I wouldn't care if you gave me a million dollars. I still wouldn't try it.
โอ้ยแต่ทูมัด